นี่แหละพวกปัญหาใหญ่ ปัญหาใหญ่เลยล่ะ สองคันน่ะ สองคัน สามคัน ปัญหาใหญ่ ปัญหาที่เฮ็ดให้เฮือนเฮาแตกเฮาร้าวเลยพี่น้องเอ้ย สบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพี่น้อง เอฟซีฮักแพงเบิดสุผู้สุคนเนาะ เบิดสุหม่องสุบ่อน ดอกดาวเรือง สัญลักษณ์เป็นความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ เจริญรุ่งเรือง สบายดียามแลงๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ ยามแลงๆ พาพี่น้องมาเบิ่งเป็ดเบิ่งไก่ก่อน เป็ดไก่เฮาหลายบ่พี่น้อง เป็ดไก่เฮาหลายบ่ บ่หลายดอกพี่น้องเอ้ย เฉลี่ยแล้วก็เป็ดก็สิประมาณ 12 ใส่ 10 22 โต 22 23 รวมบักเป็ดกาบสองโตนะ เป็ดเวียดนะ เป็ดไข่นะ <coughs>
เหยียบช้างเป็ดอันนี้แม่โคตรมาเลยสาม
ประมาณ 20 ปลายนี่แหละเนาะ เป็ดน้อยก็ 12 เป็ดน้อย 12 เป็ดใหญ่ก็ 10 บาดนี้แม่โคตรมันก็สอง เป็ดผู้ตัวหนึ่ง ก็เป็ดเวียดสาม ไปฮอด 30 ติ เท่าใด 12 ใส่ 10 22 22 ใส่ 3 เป็น 25 25 ใส่ 3 28 โตพี่น้องเอ้ย เป็ดนะ รวมทั้งเบิดทั้งสิ้น 28 โต ทั้งตัวใหญ่ตัวน้อยเนาะ ขายไปจักโต เป็ดอันใด เดี๋ยวขายห้าหกโต ส่วนว่าไก่นี่มื้ออื่นสิจับไปขายอีกนี่พี่น้องเอ้ย อยู่ในซุ้มนี่ แปดโตเลยสิไปขายนี่ มีแต่ระดับนี่พี่น้อง นี่ระดับบักสองโตนั่นน่ะ อันเด้นะ ผู้แดงสองโตน่ะ พี่น้องตีราคาลองดูสิตกโตประมาณเท่าใดนะ ซ้ำสองโตน่ะ เกือบ 2 โลได้หั่นนะ เกือบ 2 โลเนาะ ดีบ่ดีฮอด 2 โลพุ้นได้ฮะ สองโตฮะ โตละ 2 โลได้ฮะ เฮาสิไปขายมื้ออื่นนะ โตละ 50,000 เฮาว่าเฮาสิขายฮะ โตละ 50,000 กีบนะเนาะ ไก่อยู่แปดโตอยู่ในหั่น สิเอาเมือบ้านพุ้นแหละ เมือบ้านโนนหังพี่น้องเอ้ย อย่าไปขาย บ่ไหว เฮาบ่ไหวซื้อฮำ บ่ไหวซื้อแกบซื้อฮำซื้อข้าวให้มันกิน กับมันดื้ออีก
ออกแต่หนทาง
นี่ ตัวนี้ออกหนทางนี่ มื้อนี้ก็ดี เจอรถฮุนไดเขาซวยเพิ่น ขาไปแต่ขา
เครื่องในไปแต่เครื่องใน
เครื่องในไปแต่เครื่องใน จะไปเก็บเอาอยู่หนทางพุ้นมื้อนี้นะ
เครื่องในได้เก็บเอาแล้ววะ
เครื่องในก็ได้เก็บเอา
ขากับกระเด็นไปคนละหม่อง คนเลย สบายดีพี่น้อง
บ่แตกต่างหยังกับ 10 ล้ออัน ถอยคนโลดพี่น้องเอ้ย สภาพอันเดียวกันโลด เละปานหยัง สิเอามาแกงนี่นั่น เสียดายมัน มันบ่ทันได้เละคักดอก มันแค่ขามันหลุดออกข้างหนึ่ง <laughs> ขาออกข้างหนึ่งกับข้างในเนาะ
ขาออกซื่อ ไผปัดสิบ่กิน แค่รถเหยียบซื่
ไก่ตัวบักใหญ่เสียดายเนาะ
ไว้ มันบ่ได้เป็นอีหยัง
มึงดูพี่น้อง บัดมาคั่วก็เต็มถ้วย เต็มถ้วยบักใหญ่หนึ่งได้นี่ ถ้วยหนึ่งดูถ้วยบักใหญ่
คล้ายๆ ตัวละสาม มันให้ 35
ให้ 35
จักสิได้เท่าไหร่กัน ได้ดอก 50 ขายมันถืก
อย่างได้ก็สิ 40 เนาะ สิบืนนี่แหละ 40 ก็สิบืน
ขนาดหมูเฮาซื้อบ่ได้ได้ส่ำนี้นะ
สิแกงไก่ได้อพี่น้องเอ้ย แกงไก่ใส่บักหุ่งเนาะมื้อนี้เนาะ แกงไก่ใส่บักหุ่ง หรือว่ามะละกอหั่นแหละเนาะ
มื้อยันมื้อกินฮอดบ้านพุ้น
โห โพลพี่น้องเอ้ย แกงไก่เต็มหม้อ
ไก่ผู้เอ้ย
ไก่ผู้ได้ ไก่ตัวบางใหญ่หนึ่งได้ ตามตัวเฮาถ่ายหั่นแหละ ที่รถตำมันน่ะ เพิ่นหักมักออกไปในหนทางดอก
รถตำหรือรถตำหรือรถเหยียบ
จักทั้งเหยียบทั้งตำ
ไปยืนโชว์ลีลาอยู่เขาเจ้าว่า
ใส่แป้งนัว
โชว์แฮนฮอดมือมาเลย
กดไลค์กดแชร์ไปพี่น้องเอ้ย ของแซ่บบ้านเฮา ของแซ่บบ้านนอกบ้านนา น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าต้ม
น้ำปลาร้าต้ม ครบแล้วแม่นบ่นี่
ครบเลยเด้
ครบแล้วพี่น้องเอ้ย เหลือแต่
เกลือ แป้งนัว
ปลาแดก แกงไก่ใส่มะละกอ แล้วก็ใส่ใบหมากยม
ใส่ไปเบิดเลยได้
มาลงรถใบหมากยมกันป่ะนี่ ใส่ใบมะยมลงไป
ปลาตุ๊ เด็ดมาเป็นหง่าเลยดิ
ผักอีตู่ลงไปเป็นต้น
เออ ที่ว่าว่าได้
โอเค พี่น้อง แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวแลง ข้าวแลง ข้าวมืดเนาะ แซ่บๆ ยัมบี้ ยัมมี่ ยัมมี่ ยัมบี้ ยัมมี่
มันเป็นแกงผักรวมซะแล้ว
แล้วเรียบร้อยนะพี่น้องเอ้ย
ควรเขานะ เขาก็
หมากโมคนละฉีกโลด กินหมากโมนี่ก็จะบ่แดงคักแท้หมากโมนี่เนาะ
ใส่ยาหลายบ่
ใส่ยาหลายบ่หรือว่าแนวใด หมากโมหน้าฝนเพิ่นว่า
โมฝน สวัสดีพี่น้อง
แต่มันเห่าไปดอกข้าวเหนียวโค้ง
กินข้าวแรง
พอบอกสร้างบอก
แกงไก่ ไปใส่
มันยังอยู่แถวน้อง สบายดีพี่น้องอีกรอบหนึ่ง
บ่กินเดิมเลยแกงไก่
คิดอย่างยุ
ธรรมดา
ธรรมดาแล้วใช่ไหม เฮ้ย มันซ่อนอย่างนี้ อากาศแม่เจียวนอนมันสดวูบวาบก็บ่ได้เลยพี่น้องมันร้อน ขณะอากาศเย็นนะเว้ย ตักสดใส่เลยนั่น
เย็นไว้ เย็นไว้พูด
ยังยากกว่าเนาะ
ข้าวอีกเผาละ
สีมันก็ยังเหนียวๆไหม
ไก่ตียังหมูอยู่ไก่ตี มันจะเป็นแบบนี้ คาเดมันตีไก่ตี ยังไงอะ กินถึงอ่ะ บายไม่ได้
ปกติก็ไก่ใหญ่นะมั้ง
เหนียว ไก่ใหญ่นะขายบ่เป็นราคา เสาแล้ว
เฮ้ยไก่ตีบ่ ไก่ตีนี่เป็นราคาครับ
ตัวนึงเรียกมันโกะแล้ว
ไก่ชน
ปีเขาชนะไปได้ เอาไปเข่าอันสังเวียนได้ก็ชนะสังเวียนได้ก็ชนะนั่นแหละ มีโกะมาแล้วยังบ่ยอม เจ้าของเลย
เว้ย โอ้ยนี่สิฮุบมาขี่มันหายน้ำ
อ้าวเจ้าเอามันนักพนันไก่
เป็นไก่ตีเก่งตีตัวใดก็ชนะที่ได้เอาวิโก้มาแลกสิฮุบมาขี่ไก่ให้น้ำพี่น้องไอ้แท้แม่น้ำเลยเสือ
เดี๋ยวแล้ว มันเป็นยัง
โดนเมียวางยาครับ
เนาะของประชุม
บางนี่ก็เป็นลูกเขานี่คือกันบ่
ผู้นอนเท่านั้น ลูกชาย ฮ้อนเด้อ ข้าวก็ฮ้อน ต้มก็แกงก็ฮ้อน โอ๊ย
นี่มันว่าสิพาลงถ่ายยากหนักเลยเนาะ
บ่แม่นประเทศไทย
แต่มากซื่อ
มันอ่านนะ
เฮาสิกินกระต่ายนั่นเนี่ย ถ่ายทำอยู่ไทย
เข้าอ่ะ ตกต่างชาติ
ต่างชาติมาแสดง อาจจะไปถ่ายอยู่ต่างประเทศมันจะประมาณชาติหนึ่งสองชาติประมาณ
เขาไม่ได้ถ่ายต่างประเทศ เขาอยู่ต่างประเทศ อยู่ไทย
แต่ว่าหลักๆ ก็อยู่ไทย แต่ว่าหาถ่ายในต่างจังหวัด จังหวัดที่มันเจริญ เชียงใหม่ พัทยา อะไรมีตึกอะไร ทะเล ทะเลมีแต่พัทยา หัวหิน
หยอกตาได้เลย เขาก็หูอยู่ได้ แซ่บบ่ล่ะ
แซ่บจนบ่อยากปาบ่วงครับ ทอดมันลุง บำรุงคนท้อง กินของดีๆ นะ เป็ดไก่ ของดีๆ ของดีๆ บ้านนอกพี่น้อง
ของดีบ้านเฮา
อำลาพาจากพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพู้นแหละ มื้ออื่นสิเมือเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย ไปแล้ว สำบายดี สำบายดี.